ครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ บริเวณวัดบ้านอยู่งามนะครับพี่น้องครับผมในช่วงเวลาตอนเย็นๆนะครับพี่น้องครับ อาตมาได้ต้นไม้นะครับพี่น้องครับผมก็เลยว่าจะลองช้ำเบิ่งนะครับพี่น้องครับ ลองว่าจะช้ำเบิ่งต้นดอกไม้แต่ว่าอาตมาก็บ่รู้จักชื่อนะครับว่าต้นหยังนะครับพี่น้องผม เดี๋ยวผมจะไปลองช้ำเบิ่งนะครับพี่น้องครับว่าจะมาขยายพันธุ์ นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับพี่น้องครับดอกไม้งามๆอยู่ที่วัดนะครับพี่น้องครับ ก็ขอเจริญพรนะครับผมเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้ามารับชมช่องเกษตรสตอรี่ทุกท่านนะครับพี่น้องครับ ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับพี่น้องผมทั้งฝั่งลาวเฮาก็ดีฝั่งไทยเฮาก็ดีนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามการ ถูกไลค์ถูกแชร์นะครับพี่น้องครับก็ขอขอบคุณมากมายทุกท่านนะครับพี่น้องผม ครับพี่น้องครับ ต้นไม้นะครับผมดอกไม้ต้นนี้ไม่รู้ว่าเป็น ต้นหยังนะครับพี่น้องครับผมเห็นอยู่ ในวัดนะครับพี่น้องครับบ่รู้ชื่อนะครับพี่น้องท่านไผฮู้ก็ คอมเมนต์มาบอกอาตมานะครับพี่น้องครับอาตมาว่าจะเอามาขยายพันธุ์นะครับพี่น้องผม เฮ็ด ปักชำนะครับพี่น้องครับได้ทำการปักชำบ่รู้ว่าจะเกิดหรือบ่เกิดนะครับพี่น้องผมลองเบิ่งนะครับอยากได้มาขยายพันธุ์นะครับพี่น้องครับ ใบเขาสวยงามจะออกด่างพอดีนะครับผมพี่น้องครับ เพราะว่าอาตมาบ่ฮู้ว่ามันเป็น สายพันธุ์ใดนะครับชื่อว่าหยังนะครับผมพี่น้องครับ ท่านใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกอาตมาเด้อครับพี่น้องผม ต้น ใบจะออกสีด่างๆจักหน่อยนะครับพี่น้องครับแต่ว่าผมจะได้เอามาลองช้ำเบิ่งนะครับพี่น้องครับหา ได้ขยายพันธุ์นะครับผม มาลองช้ำเบิ่งหาเขาเกิด สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะครับพี่น้องผมก็อยากให้ พี่น้องมาเบิ่งดอกไม้งามๆอยู่ที่วัดอยู่งาม <coughs> นำกันนะครับพี่น้องครับเห็นดอกไม้งามก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำโอ้ยแมวป่าก็จะเป็นหลายพุ่นนะ ครับผมพี่น้องครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากมายนะครับพี่น้องครับ ที่รับชมจนจบนะครับพี่น้องผมขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับพี่น้องครับ โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้กำกลายนะครับพี่น้องผมมีโชคมีลาภก่อนใหญ่ตลอดปีตลอดไป อายุวัณโณสุขังพลัง สาธุ